สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ClashRoyale ผมแล้วก็ปิ้นนะครับ ปิ้น
สวัสดีครับ
ทักทาย โอเคครับ หลังจากอัปเดต patch ไปเมื่อวานนะครับ พวกผมก็จะมาสรุปกันว่า หลังจาก อัปเดต patch นะครับ มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ อย่างแรกที่ผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือ สามารถ Copy Deck ของคนที่เราไปดูได้นะครับ เราก็แค่เข้าไปใน View Profile ครับ แล้วก็กดไอเนี่ย ไอรูปสี่เหลี่ยมสองอันเนี่ยครับ อย่างนี้ก็คือเราไม่มีการ์ดนะครับ <laughs> เราไม่มีการ์ดแบบที่เขามีนะครับ โอเคเราก็ออกมานะครับ โอเคครับ อีกอย่างหนึ่งครับก็คือ card shop ครับ card shop เนี่ยก็จะมี Legendary เข้ามาขายนะครับ ก็คงประมาณนั้นแหละ แล้วก็ อ๋อเดี๋ยวผมพูดทีหลัง อันนี้ครับทีวีนะครับ ทีวีก็จะแบ่งเป็นของแต่ละ arena แล้วนะครับ ก็แต่ก่อนมันก็จะมีแต่ของ arena 8ใช่ไหมก็มีแต่แบบว่าการ์ดแบบ หายากการ์ด Legendary หรือการ์ดที่ arena เราไม่มี คราวนี้ก็ ทุกคนก็ มีแนวทางของแต่ละ arena ละ โอเค มาดูกันครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างหนึ่งเลยนะครับ มีการ์ดเพิ่มขึ้นมา6ใบนะครับ ทองที่จะได้เงินนะครับ จากการเล่นชนะนะครับ ได้20ครั้งต่อ1วัน เล่นเล่นแล้วจะได้ตังค์อ่ะ20ครั้ง ได้แค่20ครั้งเท่านั้น แล้วก็ Crown Chest นะครับ มี twice ก็คือจะได้ของมากกว่าเดิม2เท่านะครับ Super Magical Chest โอกาส drop มากขึ้น2เท่า Giant and Magical Chest โอกาส drop เพิ่มขึ้น แล้วก็ สามารถ บริจาคนะครับ แล้วก็ขอการ์ดได้มากขึ้นนะครับ ตาม Arena นะครับ แล้วก็ card shop Legendary ก็พูดไปแล้ว แล้วก็ อ๋อเราสามารถดูเพื่อน ใน clan นะครับ สู้กันแบบสดได้ถ่ายทอดสดเลย แล้วก็ทีวี แล้วก็ balance ก็คือว่าพวกสายป้อมนะครับ มอต้ง mortar เดินโดน nerf ไปแล้ว ป้อมปืนใหญ่เล็กก็โดน nerf ไปแล้ว นะครับ มีอะไรที่โดน nerf เป็น อ๋อ Bomb Tower
น่าจะมีแค่นี้มั้ง อ่า
เออ Bomb Tower โดน nerf แล้วก็คลิปนี้นะครับ พี่ปินของเราก็ได้ ทำภารกิจ จัดการ deck ที่เรียกกันว่าน่าจะ OP ที่สุดในตอนนี้นะ น่าจะนะ ผมใช้คำว่าน่าจะเป็นแค่ความคิดของผมนะ อย่าหัวร้อน เรามาดูกันขำๆ ก็คือ deck ของ Sparky นะครับอ้อเราพูดไม่จบ ก็คือการ์ดเนี่ย การ์ดมันมีการ์ดอะไรมาใหม่ใช่ไหมก็มี เอ้ย ไม่ใช่ละไอ้นี่ครับ การ์ด ไอ้การ์ดเนี่ยก็คือคล้ายๆ Dark Prince
อ่า
มันจะกัน มันเหมือนมีสองชีวิตอะชีวิตแรกแม่งรับ damage ได้เป็นล้านเลยปุ๊บก็แค่ปลดโล่ทิ้ง ชีวิตที่สองก็ตายจริงละ ประมาณนั้น ต่อไปก็นี่ Miner มันจะขุดดิน แล้วไปโผล่ มันคล้ายๆเนี่ยไอ้ถังอะก็บินถังอะ
อ่า
ไอ้เนี่ยมันสายแท้ง แต่ตีเบามาก ผมยังไม่ค่อยเห็นประโยชน์ของมันเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นความคิดของผมนะ อย่าหัวร้อน อันนี้นะครับ ของที่ทุกคนอยากได้ <laughs> โอ้ย Sparky นะครับ ดู damage มัน1,300ดูเลือด1,200และตีหมู่ และนี่คือสิ่งที่พี่ปิ้นจัดการได้นะครับ มัน OP อ่ะ บอกเลย OP มาก และอย่างสุดท้ายที่เป็น Legendary ที่มาใหม่ก็คือ เอ้ย คืออันนี้ หมูบินหรือ Lava Hound ถ้าใครเล่น Clash of Clans ก็จะรู้จักกันดี เลือดของมันก็ 2,900 damage 3,500 ร่างแรกของมันจะโจมตีแต่ป้อมนะ แต่พอมันตายมันจะกลายเป็นลาวาปั๊บ ลาวาปั๊บก็จะมี กี่ตัววะเนี่ย มันกลายเป็นลาวาปั๊บกี่ตัววะเนี่ย มัน อ๋อ baby attacking flying with แบบ เอาเป็นว่ามันจะกลายเป็นลาวาปั๊บอะผมอ่านไม่เจอว่ามันกลายเป็นกี่ตัว ไอ้ลาวาปั๊บเนี่ย มันก็ตีทุกอย่าง ทั้ง ป้อมทั้ง ตีทั้งบกอากาศ ตีทุกอย่าง นะครับ ก็ถามว่าโกงไหมก็ผมว่าสู้ไอ้ Sparky ไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็ การ์ด ธรรมดา การ์ด common การ์ด rare ที่มาใหม่ ไอ้นี่ก็คือ มันบอกแล้วมันเป็นคามิคาเซ่ก็คือวิ่งเข้าไประเบิดตัวเอง damage 80อ่ะ ก็เอาไว้จัดการพวก เลเวล1 80นะเอาไว้จัดการพวก Barbarian ถ้าใช้ได้นะ อันนี้ก็คือป้อมสร้างไอ้ลูกไฟเล็กป้อมไอ้ตัวเมื่อกี้ สร้างครั้งละ3ตัวเอ้ยสร้างครั้งละ
สองสอง
2
แต่เลเวล3
แต่เลเวล3ต่อไปก็ หมดแล้วนี่
เออ
หมดแล้วเกี่ยวกับการ์ดก็หมดละการ์ดที่มาใหม่ อ่ะต่อไปก็ไปดู replay เอ้ย ไปดู deck ที่ปิ้นใช้นะ สายฟรี 100% สังเกตว่าเนี่ยก็เลเวลกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง <laughs> สายฟรี 100% สำหรับคนที่ไม่อยากเสียตังค์นะครับ อยากใช้ชีวิตอยู่ใน Arena 7อย่างปลอดภัยนะ ก็ deck นี้ แนะนำนะครับ 2258 ก็ ผมถือว่าโอเคนะ ก็มาดู คุณเทบบี้เฮ้ยไม่ใช่เทบบี้เทบบี้นี่เรือจะแอนคุณ ไอชีล่าจำได้ อยู่ไหนวะปิน ไอ เจอแล้ว ซึ่งตอนแรกมึงก็ยังไม่รู้ว่ามึงจะเจอไอ้สปาร์กี้ถูกไหม
เออ ยังไม่รู้
ไหนมึงบอกแนวทางดิ เพราะมึงเป็นคนชนะ
แนวทางก็ ถ้าเกิดเจอ Sparky ก็ freeze เลย คืออย่าให้มันยิงสักครั้งนะถ้ามันยิงนัดเดียวก็ตายเลย
ฟีด แล้วถ้าเกิดเราไม่มีฟีดอะแบบเอ้ยเฮียลืมเอาฟีดมาว่ะแล้วไอสัตว์เจอสปาร์กี้
อันนั้นก็จะเป็นเรื่องยากมากเลยเพราะว่าถ้ามันยิงมานัดหนึ่งแล้วก็ตายหมดเลยไหมคือมันไม่มีตัวไหนที่รอดจาก Sparky ได้เลยยกเว้นถ้าพูดถึงใน deck ผมเนี่ยยกเว้นไปกะที่เหลือโดนก็ตายหมดยกเว้น Dark Prince ด้วย อ่ะ
ซึ่งเราต้องเอา Dark Prince มารับ damage เหมือนที่กูพูดไปก็คือว่า
อ่า คือจริงๆเราไม่ควรให้มันยิงตัวไหนเลยเพราะมันแรงมากแต่ทีนี้ที่ผมลง Dark Prince ไปเพราะว่ารีเซียมันเต็มเลยไม่อยากให้มันเสียฟรีแล้ว Dark Prince มันทนได้เกาะมันแตก
อย่างที่ว่ามันคือ damage ล้านหนึ่งมันก็แค่โยนเกาะทิ้งถูกปะ
เออ
นี่มันคือข้อดีของ Dark Prince เลยนะ แล้วก็ที่เหลือก็เล่นไปเรื่อยๆ
คือถ้าไม่มี freeze ก็ไม่น่าชนะมันแรงอ่ะมันยิงนัดเดียวตายหมดเลยมันแรงมากเลย
ซึ่งตอนนี้การ์ดที่มึงอยากได้ก็คือ Princess ถูกไหม เอามาแทนไอ้
เออ
<laughs> วิน
แต่ตอนนี้รู้สึกอยากได้ Sparky นะ
อยากได้ Sparky เหรอ
ยิงป้อมสองนัดพัง
ซึ่ง combo ที่มึงคิดคืออะไร Sparky กับอะไรนะ
น่าจะ Sparky กับเปกะมั้ง แต่มันก็น่าจะโดนล่อง่ายอ่ะไม่รู้เหมือนกันมันต้องลอง
แต่เรายังไม่มีตัวให้ลองใช่ไหม
ใช่ มันอาจจะมีก่อนกู
ก็ต้องใช้ฟรี My App ถูกไหม
เออ
<laughs> ก็ปั๊มกันอยู่ตอนเนี้ย ต่างคนต่างโหลดแอปกันอยู่ โอเคครับจะดูปิ้นจะแก้ไงครับโอ้ ฟรี
มันไม่มีอะไรเลยเว้ยคนเนี้ยมันไม่ส่งแท้งมา มันเดินเนี่ยงงเหมือนกัน
คือแท้งของมันคือไอ้นี่หรือเปล่าไอ้กระดูกไอ้กาดอะกระดูกตัวใหม่อะ
ใช่แต่มันไม่ได้ส่งมาพร้อม Sparky
เพราะเมื่อกี้ลูกมันยังไม่มาถูกปะ
อ่ะ
หรือเปล่ากูไม่ดู
ลองดูตอนลูปมันมา
ซึ่งสังเกตว่าป้อมของมันเนี่ยมันก็น่วมแล้วอะ แน่มึงปล่อย elixir เต็มได้ไงอะ
กูนั่งคิดอยู่ เนี่ยแล้วมันก็มักจะเต็มตอนแบบเนี้ยกูว่าต้องลงอะไรสักอย่าง
แล้วทำไมมึงลงปิ้นไปวะ
เดี๋ยวมีนำ มันไม่นำแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโดนยิงวะเนี่ย
ไม่โดนหรอวะฟีดก่อนเนี่ยวิธีแก้ทางไม่มีอะไรนะ
แล้วถ้าเกิดมึงเจอแท้งมานำมันทำไงวะ
ว่ากูน่าจะแพ้
ใช่ป่ะมันแก้ยากป่ะวะ
ใช่ ถ้าเขาเอาพวกใจแอนไหม
โอ้อย่างเงี้ยคือเขาโง่เอ้ยโทษครับคือเขาแบบ เขาผิดพลาดนะผมว่า <laughs> อย่าใช้ว่าโง่เผื่อว่าเป็นคนไทย <laughs> ดูคลิปผมอยู่อาจจะเลิกติดตามผมเขาพลาดดีกว่า อย่างงี้นะ คือ มัน OP อะนะ
เออ
ผมบอกว่ามัน OP ต่อไปก็อีก deck หนึ่งที่คิดกันว่าตอนนี้ทุกคนก็อาจจะหัวเสียใน Arena 7 นะ ก็คือ <coughs> ไอ้ RoyaleGiant ซึ่งวันนี้ผมจะไม่พูดถึง deck ผมเลยนะ เพราะว่าผมคิดว่า deck ของผมเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะจัดได้ยากถูกไหมมีทั้ง Princess ทั้งไอวิซ่า
เด็กโกง
มันยากอะแต่แบบผมขอโทษจริงๆนะผมไม่สามารถที่จะเอา deck ผมมาแบบ present หรือว่ามาคุยได้ ผมเลยขออนุญาตยืม deck ของปิ้นซึ่ง ผมว่า มันเวลไม่เยอะแล้วก็ ทุกคนน่าจะมีแล้วอ่ะใน Arena 7 อ่ะ
เออ
ก็นี่คือคลิป ของ RoyaleGiant นะ RoyaleGiant เนี่ยมันไม่ได้เก่งนะผมว่ามันไม่ได้เก่งเลย มันอยู่ที่คนเล่นด้วยนะ
อ่า
แต่คือการที่เรา spell RoyaleGiant ลงมาเนี่ยมัน6ถูกไหม
อืม
6แสดงว่า elixir เขาจะสูญเสียไปกับการ spell ตัวที่แท้งก็ไม่ได้มันไม่ถึงกับแท้งอ่ะ แล้วก็ damage ก็เล็งแต่ป้อมถูกไหม damage มันก็ไม่ได้เยอะถูกไหมมันยิงไม่แรงนะ
มันเหมือนกับ mortar ยุคใหม่ปะ
เป็น mortar ยุคใหม่ซึ่ง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้พวกใจแอนเนี่ยใจแอนมาตีป้อมเนี่ยพวกสายยิงไกลข้างหลังก็จะได้ยิงป้อมด้วยแต่ไอตัวเนี้ยมันยืนยิงไกลถ้าเรา spawn สายยิงไกลตามมันมาเนี่ยสายยิงไกลจะวิ่งมาตาย
มันจะวิ่งมาข้างหน้าของมันถูกไหม
เพราะว่ามันเป็นแท้งแต่มันดันยืนอยู่หลัง
ผมมันดันยิงไกลมากมันยิงไกลกว่าป้อมแบบประเภทที่เราต้องสร้างอ่ะไม่ใช่ป้อมแบบธนูนะไม่ใช่ป้อมนักธนูนะ
ดูแล้วมันคล้าย mortar มากเลย
แต่เป็น mortar ที่ต้องวิ่งเข้ามาข้างใน นั่นคือข้อเสียของมันเลย เนี่ย เห็นไหม ซึ่ง เราจะได้เปรียบทางด้าน elixir เลยเว้ย เราต้องพยายามวิธีเอาชนะนี่มันคล้ายๆ mortar นะกูว่า
อืม
ถูกป่ะ mortar ก็เราต้องพยายาม cycle
แต่มันอึดกว่าเยอะ
ใช่แต่มันอึด mortar มันอยู่ข้างในเราต้องวิ่งเข้าไปหามันอันนี้มันวิ่งเข้ามาเรา
อ่า อ่า
ให้คิดอย่างนี้อย่าเพิ่งไปหัวเสียแล้วก็โอ้ เชี่ย RoyaleGiant ใจเย็นๆใจเย็นๆเกมนี้หัวเสียไม่ได้หัวร้อนไม่ได้ ก็ทำไงต่อเป็นมึงเล่นเนี่ย ยังไง
จำไม่ได้
รอเอลิเซียถูกไหมรอน้ำม่วงนะ
คือบางทีเต็มกูก็ตกใจเลยคิดไม่ออกว่าจะลงอะไร
อย่างนี้คือมึงจะสลับป้อมขวาแล้วถูกไหม
เพราะว่าป้อมซ้ายมันจะแตกไงลงนี้ก็เหมือนบีบให้มันลงซ้ายป่ะวะ แต่มันน่าจะลงจำไม่ได้แล้ววะแต่กู
อืม
คิดว่าไม่น่ารอดแล้วมันตอนแรกแต่แม่งก็เนี่ยคือจริงๆถ้ามันลง RoyaleGiant มาขวาป้อมก็แตก
มันจะได้ฟรีไปเลยเว้ยแต่มันไม่เอา
แต่นี่มันไม่ลงมันลง
มันลงมาให้เปกกามึงโดนฟันเลย
เล่น กูก็งงเหมือนกัน
แล้วกันนี้เผลอๆก็มึงน่าได้สองอันอ่ะอ๋อมันลงคามิกาเซ่ไปแล้วเมื่อกี้
คนนี้เขาจัด deck ดีเนี่ยเขามีไออะไรนะ มินิเปกะคอยจัดการเปกะด้วยเวลาเปกะตีแท้งอ่ะ
เพราะว่า เหมือนเปกกะทำหน้าที่มินิเปกกะทำหน้าที่เป็นเปกกะสายตีแต่ว่าเรามีแท้งอยู่แล้วถูกไหม
เออ
ส่วนมากคนเล่นแท้งแบบพวก ใจแอนก็จะเล่นกันแบบนี้ไหม
เออ
แต่เนี่ย มันคือ semi tank นะผมขอเรียกว่า semi tank เพราะมันไม่ได้แท้งนะ
อันนี้ผม
คือเล่นมัน 2,000 กว่าเองวะ
เออ
เล่นมัน 2,000 กว่าเองอะ อะไรกันทำอะไรของมันไม่รู้อะก็
คืออันนี้ผมก็คงจะไม่กันซ้ายอ่ะดูแล้วไม่น่าอยู่อ่ะก็เลยดันต่อ ดูเขาดันใหญ่เลย
จบ โอเคเพื่อนผมก็ชนะไปนะ ถ้าผมมี deck ใหม่ที่มัน ผมก็พยายามทำ deck RoyaleGiant อยู่นะตอนเนี้ยแต่ว่า
ไม่ค่อย work
มันก็ไม่ค่อย work นะมันไม่ได้ชนะตลอดมันไม่ได้มีอัตราชนะที่พอจะน่าพอใจเหมือน deck เก่า
อ่ะ
เหมือน deck พวกไอ้ Giant Skeleton นะครับ แต่เขาบอกว่า patch ใหม่เนี่ยไอ้ deck Giant Skeleton มันเล่นยากขึ้นนะในความคิดของผมอะแต่ว่ามันก็ยังเล่นได้นะใน arena แบบ
คือมันจะแพ้ทาง Royal Giant อ่ะ เพราะว่ามันตีเบาแค่นั้นแหละ
แค่นั้นผม ว่าแค่นั้นนะ โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมมาตลอดตอนนี้คลิปของผมก็1,000 วิว หลายหลายคลิปแล้วผมดีใจมาก ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณจริงๆแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วย จะมีเกมผมพยายามจะทำเกมอื่นด้วยนะ โอเคครับอย่าลืมนะครับผมแปะลิงก์ฟรี gem นะครับวิธีเนี่ย patch ใหม่ออกมาผมเชื่อว่าทุกคนอยากได้การ์ดใหม่ ผมแปะ ลิงก์ฟรี gem ไว้ข้างล่างนะครับวิธีทั้งวิธีได้ฟรี gem ทั้งวิธี ได้ฟรี gem แล้วก็ลิงก์ของไอเขาเรียกไงลิงก์ของ วิธีมันเนี้ยยังไงวะพูดยังไงวะเนี่ย
ลิงก์สอน
ลิงก์สอนแล้วก็ ตัวแจกตัวแจกอันนั้นอะ โปรแกรมแจกของมันนะครับ เว็บแจก gem โอเคครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณหลายรอบแล้วไปแล้วสวัสดีครับ